สวัสดีครับ เคยลองนึกภาพตามไหมครับว่า มีพลังงานอะไรที่มองไม่เห็น แต่กลับเป็นตัวขับเคลื่อนโลกทั้งใบของเราอยู่ วันนี้แหละครับ เราจะมาไขความลับของอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่สำคัญมากๆ มันอยู่เบื้องหลังทุกอย่างเลยนะ ทั้งแสงไฟที่เราเปิด ทุกหน้าจอที่เรามอง หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชิ้นที่เราใช้ ใช่แล้วครับ เรากำลังจะพูดถึงหม้อแปลงไฟฟ้านั่นเอง เอาเรื่องใกล้ตัวสุดๆ เลย เคยสงสัยกันไหมครับว่าไอ้เจ้ากล่องสี่เหลี่ยมเล็ก ๆ ที่เราเสียบชาร์จมือถือกันอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี้ยข้างในมันมีอะไรกันแน่ กล่องแค่นี้มันทำหน้าที่สำคัญอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ คำตอบก็คือ หม้อแปลงไฟฟ้า หรือที่เรียกกันว่า transformer นั่นแหละครับ และจะบอกว่ามันไม่ได้มีอยู่แค่ในที่ชาร์จนะ แต่มันอยู่ทุกที่จริงๆ คือทุกที่เลย ตั้งแต่อุปกรณ์เล็กจิ๋วในมือเรา ไปจนถึงหม้อแปลงลูกเบ้อเริ่มเทิ่มที่อยู่บนเสาไฟฟ้าที่เราเห็นกันจนชินตานั่นแหละครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า ในส่วนแรกนี้เราจะมาทำความรู้จักกับหม้อแปลงไฟฟ้า ในฐานะที่มันเป็นเหมือนกล่องดำที่สำคัญมากๆ ต่อชีวิตประจำวันของเราทุกคน ถ้าจะให้นิยามแบบเป๊ะๆเลยนะ หม้อแปลงไฟฟ้ามันก็คือเครื่องกลไฟฟ้าชนิดหนึ่งครับ หน้าที่ของมันก็คือส่งผ่านพลังงานจากวงจรไฟฟ้าหนึ่งไปอีกวงจรหนึ่ง โดยจะทำการเพิ่มหรือลดแรงดันไฟฟ้าก็ได้ แต่ความถี่ของไฟฟ้าจะยังคงเท่าเดิมเป๊ะๆ พูดง่ายๆก็คือ มันเป็นตัวกลางที่เชื่อมระบบไฟฟ้าที่มีแรงดันต่างกัน ให้ทำงานด้วยกันได้นั่นเอง เอาล่ะ แล้วทีนี้เจ้าอุปกรณ์ที่ดูเหมือนจะมหัศจรรย์ชิ้นนี้เนี่ย มันประกอบขึ้นมาจากอะไรบ้าง มาลองแยกชิ้นส่วนดูโครงสร้างหลักๆ ของมันกันหน่อยดีกว่าครับ ส่วนประกอบสำคัญสำคัญเนี่ยมีแค่ 3 อย่างเท่านั้นเองครับ 1. แกนเหล็ก ตัวนี้เปรียบเหมือนถนนให้พลังงานแม่เหล็กวิ่งผ่านเลย 2. ขดลวด ซึ่งจะมีอยู่ 2 ชุดนะครับทำหน้าที่รับกระแสไฟฟ้าเข้ามาแล้วก็ส่งออกไป และ 3. ฉนวน ตัวนี้ก็สำคัญมาก เพราะคอยป้องกันไม่ให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรขึ้นมา ภาพที่เห็นอยู่นี่คือการเชื่อมโยงให้เห็นภาพชัดๆเลยครับ ระหว่างทฤษฎีกับของจริง ทางซ้ายเนี่ยคือแผนภาพที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดีในตำราเรียน ส่วนทางขวาน่ะคือหน้าตาจริง ๆ ของแกนเหล็กกับขดลวดเลย ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นว่าไอเดียในกระดาษ มันกลายมาเป็นอุปกรณ์ที่จับต้องได้จริง ๆ ด้วยหลักการเดียวกันเป๊ะๆโอเคครับ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง แต่คำถามที่สำคัญกว่าก็คือ แล้วมันทำงานยังไงล่ะ เราจะมาดูกันที่หลักการที่เรียกว่าการเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้ากันครับ กระบวนการทั้งหมดเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นใน 3 ขั้นตอนที่ดูเหมือนจะเรียบง่าย แต่จริง ๆ แล้วน่าทึ่งมาก ๆ เลยนะ มาดูกันทีละสเต็ปเลยครับว่า พลังงานที่มองไม่เห็นเนี่ยมันเดินทางกันยังไง ขั้นตอนแรกสุดทุกอย่างเริ่มจากตรงนี้เลย เราจะจ่ายไฟฟ้ากระแสสลับ หรือที่เรียกสั้นๆว่าไฟ AC เข้าไปที่ขดลวดชุดแรกก่อน ซึ่งเราเรียกมันว่าขดลวดปฐมภูมิ พอไฟเข้าไปปุ๊บ กระแสไฟฟ้าก็จะเริ่มไหลวนไปตามขดลวดนี้เลยครับ และนี่แหละครับคือหัวใจของมันเลย พอมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านขดลวดใช่ไหมครับ มันก็จะสร้างสนามแม่เหล็กที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาขึ้นมาทันที แล้วเจ้าสนามแม่เหล็กที่ว่าเนี่ยก็จะถูกบังคับทิศทางให้เดินทางไปตามแกนเหล็ก เหมือนกับว่าแกนเหล็กเป็นซูเปอร์ไฮเวย์ส่วนตัวของมันเลยทีเดียว มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ สนามแม่เหล็กที่วิ่งมาตามแกนเหล็กเนี่ย มันจะไปเหนี่ยวนำครับ คือไปสร้างกระแสไฟฟ้าขึ้นมาใหม่เลยในขดลวดชุดที่ 2 ที่เราเรียกว่าขดลวดทุติยภูมิ โดยที่ไม่ต้องแตะกันแม้แต่นิดเดียว แล้วกระแสไฟฟ้าใหม่ที่เกิดขึ้นนี่แหละครับ ที่จะถูกส่งออกไปใช้งาน อย่างในภาพนี้ก็คือทำให้หลอดไฟสว่างขึ้นมาได้นั่นเอง ตอนนี้เราเข้าใจหลักการทำงานพื้นฐานของมันแล้วเนาะ งั้นเรามาขยับไปดูภาพที่มันใหญ่ขึ้นอีกนิดดีกว่าครับ ว่าจริง ๆ แล้วหม้อแปลงไฟฟ้าที่เราเห็นกันอยู่ทั่วไปเนี่ยมันมีกี่ประเภทกันแน่ แล้วแต่ละประเภทมันทำหน้าที่อะไร ซึ่งก็นำมาสู่คำถามที่สำคัญมาก ๆ เลยครับว่า แล้วหม้อแปลงไฟฟ้ามันรู้ได้ยังไงว่าต้องเพิ่มหรือลดแรงดันไฟฟ้า เคล็ดลับเบื้องหลังความสามารถสุดเจ๋งนี่มันคืออะไรกันแน่ เคล็ดลับทั้งหมดมันอยู่ที่อัตราส่วนของจำนวนรอบขดลวดนี่เองครับ ง่ายมาก ๆ เลยนะ ถ้าขดลวดชุดที่ 2 มีจำนวนรอบน้อยกว่าชุดแรก มันก็จะลดแรงดันไฟฟ้าลง หรือที่เรียกว่า step down ครับ แต่ถ้ามีจำนวนรอบมากกว่าแล้วก็ มันก็จะเพิ่มแรงดันไฟฟ้าให้สูงขึ้นไปอีก หรือที่เรียกว่า step up นั่นเอง เพราะฉะนั้นในโลกแห่งความเป็นจริง การใช้งานมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ หม้อแปลงแบบ Step Up เนี่ยจะใช้ที่โรงไฟฟ้าเลย เพื่อเพิ่มแรงดันให้มันสูงมากๆมากๆ ซึ่งจะช่วยให้ส่งไฟฟ้าไปได้ไกลๆ โดยที่พลังงานไม่สูญเสียไปกลางทางมากนัก จากนั้นหม้อแปลง Step Down ก็จะมารับหน้าที่ต่อ โดยจะค่อยๆ ลดแรงดันไฟฟ้าลงมาทีละ step step ตามสถานีไฟฟ้าย่อย จนมันถึงระดับที่ปลอดภัยสำหรับใช้ในบ้าน และกับอุปกรณ์ของเราในที่สุดครับ แล้วถ้าเราลองแบ่งตามขนาดกับกำลังไฟดูบ้าง ก็จะเห็นภาพรวมของจักรวาลหม้อแปลงไฟฟ้าได้ชัดขึ้นมาอีกครับ ก็จะมีตั้งแต่ขนาดเล็ก ๆ เลยนะ ที่อยู่ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของเรา ขยับมาเป็นขนาดกลางที่จ่ายไฟให้โรงงานหรือโรงพยาบาลทั้งแห่ง และสุดท้ายคือหม้อแปลงกำลังขนาดโคตรใหญ่ที่อยู่ตามสถานีไฟฟ้าแรงสูง ซึ่งพวกนี้แหละครับที่เป็นหัวใจของระบบไฟฟ้าทั้งประเทศเลย มาถึงตรงนี้เราก็ได้เห็นกันแล้วนะครับว่าไออุปกรณ์ที่ดูเหมือนจะธรรมดาธรรมดาชิ้นหนึ่งเนี่ย เอาเข้าจริงแล้วมันมีความสำคัญแล้วก็ส่งผลกระทบต่อโลกของเรามากมายมหาศาลขนาดไหน สรุปง่ายๆก็คือ เพราะมีหม้อแปลงไฟฟ้า เราถึงมีระบบโครงข่ายไฟฟ้าใช้กันได้ทั่วโลกทำให้เราส่งไฟฟ้าแรงสูงข้ามประเทศกันได้ทำให้ไฟฟ้าที่เราใช้กันทุกวันนี้มันปลอดภัย จะเรียกว่ามันคือฮีโร่ผู้อยู่เบื้องหลังโลกสมัยใหม่ของเราอย่างแท้จริง ก็คงไม่ผิดเลยครับ สุดท้ายนี้ถ้าจะให้สรุปหน้าที่ของมันในประโยคเดียวจบเลยนะ ก็คงจะเป็นคำกล่าวนี้แหละครับว่า มันคืออุปกรณ์ที่ใช้เชื่อมโยงระบบไฟฟ้าที่มีแรงดันไฟฟ้าต่างกัน เป็นคำจำกัดความที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังสุดๆเลย และนี่ก็คือคำถามทิ้งท้ายที่อยากจะชวนให้คิดตามกันครับ ในอนาคตข้างหน้าที่ทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่รถยนต์ไปจนถึงเมืองทั้งเมือง ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าทั้งหมด แล้วเจ้าหม้อแปลงไฟฟ้าที่เรารู้จักกันในวันนี้ล่ะครับ มันจะต้องวิวัฒนาการหรือเปลี่ยนโฉมหน้าตัวเองไปอย่างไร เพื่อที่จะรองรับโลกแห่งอนาคตใบนั้น